สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการก่อสร้างโกดังเก็บสินค้าเก็บอะไรต่างๆเนี่ยว่าเขาทำยังไงวันนี้ถึงขั้นตอนเทปูนแล้วนี่ก็เป็นเบแรกที่เราก็เทไปแล้วตรงนี้ใช้ปูนประมาณ700กว่าคิววันนี้ก็เทอีก350คิวพรุ่งนี้เทอีก350นี่เป็นเบที่2นะพาไปดู ส่วนหน้างานก็เทคอนกรีตใส่กระบะการชักสลัมเนี่ยต้องตำทั้งหมด3ชั้น50คิวเราจะชักคันหนึ่ง เฉพาะค่าเหล็กที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นล้าน ฝั่งนี้มันเป็นนี่ที่เรายืนอยู่เป็นหน้าตาของฝั่งที่แบบเสร็จแล้ว finish แล้วฝั่งนู้นกำลังเป็นฝั่งที่กำลังทำอยู่
อันนี้ใช้เวลาเทกี่วันคะ
ก็เท2วัน
2 วันได้ขนาดนี้เลย
แต่เวลาเตรียมตัวเนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นเดือนที่เราจะมาดูนี่คือการเทคอนกรีตเต็งพิเศษนะอันนี้มาดูเรื่องเหล็ก ที่นี่เขาจะใช้เป็นการผูกเหล็ก2ชั้นก็คือจะมีเหล็กที่เอามาผูกกันแบบนี้2ชั้น ก็แล้วแต่
แบบนี้ดีกว่าปกติยังไงคะ
มันก็รับแรงได้มากกว่าจริงก็แล้วแต่การออกแบบของวิศวกรว่าควรใช้เหล็กเท่าไหร่เหล็ก9เหล็ก12เหล็ก16อันนี้ก็เป็น2ชั้นถ้าบางทีแค่รถวิ่งก็ใช้แค่ไวเมทก็พอก็ตรงโน้นก็คือบริเวณที่ทำขัดผิวปูนทำหน้าเทปูนเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ก็ใช้เวลาผูกเหล็กคิดว่าเป็นอาทิตย์นะเฉพาะค่าเหล็กที่เรามองเห็นเนี่ยก็เป็นล้าน ตอนนี้ก็เพิ่งจะ7 โมงได้มั้งเพิ่งจะเริ่มเทประมาณนู่นอ่ะเห็นป่ะหรือไปไกล คันที่4คันที่5แล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าชุดเทกับชุดขัดนะครับเนี่ยมาพาไปดูเห็นแดงๆแวบๆเปล่า ถ้าเห็นเนี่ยอันนี้เขาเรียกตัววัดระดับนะเป็นตัวระดับแบบว่า automatic ก็คือ มันจะมีไม้เป็นปลายทางอะนะอันนี้เป็นตัวล่อเฉยสมมติว่าได้ระดับตามที่เขาวัดไว้แล้วเนี่ยเครื่องนี้มันจะร้องอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้
เป็นไง
วิศวกรบริษัทผมนะครับ
เพิ่งมาเพิ่งมาสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
เพิ่งตื่นครับ
อ๋อเพิ่งตื่นนะ อันนี้คืออะไรครับทางการเขาเรียกว่า
ปึ๊บ
เครื่องชักสลัม เป็นแบบทรงกลวย
ใช่ ปึ๊บพอดึงเสร็จปุ๊บแล้วก็คว่ำแบบนี้
ความนี้ครับ ง่ายๆภาษาง่ายๆก็คือ วัด ความ ข้นเหลวของคอนกรีตว่ามันมีความเหนียวความเหลวแค่ไหนคือลูกค้าก็จะ
คอนกรีต
request มาว่าต้องการเหนียวหรือเหลวถ้าเหลวเนี่ยก็จะเทง่ายทำงานง่ายแต่คุณภาพสู้เหนียวกว่าไม่ได้เท่านั้นเองเขาก็จะมีจุดที่รับได้ทั้งสองอย่างก็คือเรียกว่าไม่เกิน7หรือ10ยังมีอะไรจะแนะนำไหมฮะ
ไม่มีครับเดี๋ยวไปดึงให้ดูดีกว่า
อันนี้ก็คือแบบจริงๆแล้วควรทำงานได้แล้วนะฮะแต่ว่ามาถึงแล้วลำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงมาถึงแล้วเนี่ยกว่าจะสูบบุหรี่กินน้ำ
เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนเดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน
กินข้าวถ่ายรูปให้เมียดูเช็คอิน
โคตรแสบเลย
หรือว่าทำที่อะไรนี่ก็คืออย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมง นะฮะเนี่ยนี่ขนาดผมอยู่นะฮะ <laughs> แล้วผมไม่อยู่เนี่ยจะขนาดไหนอะ
ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรคะ
ต่อกันตอนนี้เรียกวิธีการชักสลัมก็คือทดสอบความข้นหรือความเหลวของคอนกรีตนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอ้าวคุณวิศวกรวิศวกันนี้
ครับ
คุณจะทำอะไรครับ
ทดสอบ ความข้นเหลวของคอนกรีตครับ
อันดับแรกเราก็ต้องเทคอนกรีตเนี่ยจากรถเนี่ยมาถึงหน้างานเนี่ย
อืม
ถึงหน้างานก็เทคอนกรีตใส่กระบะที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะมาใส่อุปกรณ์ที่เราพาไปดูตอนแรก อันนี้เป็นขั้นแรกนะ
ตามทั้งหมด3ชั้นครับชั้นละ25ที
เขาเรียก การชักสลัมเนี่ยต้องตำทั้งหมด3ชั้นก็คือเนี่ยกลวยหนึ่งเนี่ยต้องให้แบ่งให้ได้3ชั้นเนี่ยชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3
อันนี้ก็คือกดครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ชั้นที่2 ครับ
ชั้นที่ 2ฮะก็คือ50คิวเราจะชักคันหนึ่งจุดประสงค์ที่เราต้องชักบ่อยๆเพราะว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนนะว่าตอนเช้าเนี่ยแดดยังไม่ร้อนมากการคายน้ำของคอนกรีตเนี่ยก็จะช้ากว่าช่วงสายๆเนี่ยอย่างตอนนี้แดดแรงแล้วเนี่ย การคายน้ำของคอนกรีตเนี่ยก็จะคายเร็วกว่าสมมติว่าเราโหลดมาเหลวๆเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเหนียวแล้วเขาเรียกว่าคอนกรีตจะเริ่มเซ็ตตัวเร็วกว่าปกติเราก็ต้อง recheck ตลอดเพราะว่าเราจะได้เพิ่มน้ำหรือลดน้ำได้ตามความเหมาะสมนะของหน้างานแล้วก็การทำงานต่างๆนะครับชั้นที่3แล้วเราก็ตามค่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวหินจะลงข้างล่างหมดก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้ว ตอนนี้คอนกรีตที่เราส่งมาให้ทางหน้างานเนี่ยก็เป็นจำนวนประมาณ 350 คิวได้นะครับ นี่ก็เหลือแถวสุดท้ายนะครับ ทางแถวสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการวัดแบบเพื่อที่จะปิดแบบนะครับ ปิดแบบนี่ก็เพื่อที่เราจะได้สั่งคอนกรีตมาเที่ยวสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องรอนานนะครับ เราจะวัดไปก่อนเลยว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่นะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเรารอจนเทเสร็จแล้วเราค่อยสั่งเที่ยวสุดท้ายมาเนี่ยมันจะทำให้ระยะเวลาในการเทคอนกรีตต่อเนื่องเนี่ยมันจะหายไปคอนกรีตอาจจะแห้งไม่เสมอกันนะครับงั้นพอเหลือใกล้จบแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทางแผ่นปูนและหน้างานนะฮะประสานงานกันก็จะต้องทำการวัดพื้นที่ที่เหลือที่จะสั่งคอนกรีตมาปิดแบบเนี่ยว่าเป็นจำนวนกี่คิวนะครับทีนี้การวัดคอนกรีตปิดแบบเนี่ยก็จะใช้สูตรคำนวณง่ายๆนะครับมัธยมก็คือหาพื้นที่ปริมาตรนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับก็คือเราวัดก่อนว่ากว้างกี่เมตรนะครับเอากว้าง6เมตรนะครับ ยาวล่ะยาว6เมตรเหมือนกันนะครับ ลึกที่นี่เขาจะลึกประมาณสัก 20-25 เซนนะครับดังนั้นผมก็เลยคำนวณไว้ที่สัก23 เซนแล้วกันนะครับกลางๆครับก็ต้องใช้คอนกรีตอีกประมาณ 8.5 คิวครับงั้นต้องสั่งอีก2คันครับก็เดี๋ยวเราจะสั่งคอนกรีตให้เขานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเรา เทคอนกรีตปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทีมขัดของโรงงานนี้นะครับลูกค้าเขาก็จะใช้เป็นวิธีขัดแบบ burnish floor นะครับวิธีการก็คือเราปาดปูนก่อนครับชั้นหนึ่งขัดหยาบนะครับแล้วก็ลงใบขัดมันนี่เราจะขัดมันแบบมันมากแล้วก็จะลงน้ำยาเป็นน้ำยาชนิดพิเศษนะครับสุดท้ายที่เคลือบหน้าผิวคอนกรีตนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็แล้วแต่ทางผู้รับเหมาเขาจะเสนอราคากันนะครับนั้นราคาก็จะไม่มีตายตัวว่าตารางเมตรหนึ่งเท่าไหร่ส่วนถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่ามันประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกรอบหน้าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างโกดังที่เป็นพื้นคอนกรีตนะครับวันนี้เราก็พามาดูขั้นตอนคร่าวๆนะครับในส่วนของการเทคอนกรีตแล้วก็ขัดหน้าแบบไหนถ้าเกิดเราเป็นทางแผ่นปูนเนี่ยหรือว่าเราเป็นทางลูกค้าที่เราจะใช้คอนกรีตเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างก็มันเป็นเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากรู้ลึกตรงไหนอีกก็เดี๋ยว รอติดตามได้ครับสุดท้ายก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามช่อง Champ Kasidit ไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ